จุดเริ่มต้นของละมุนกรุ๊ปนะคะ จริงๆ เริ่มต้นจากร้านไอติมละมุนนะคะ เป็นร้านเล็กๆเลยค่ะ เรามีรสชาติไอศครีมที่เป็นในแนววินเทจ childhood moment เรามีbusiness line อะค่ะ ที่ออกแบบดีไซน์มาเป็นแบบ B2B แล้วก็ B2C อะค่ะ ด้วยกระแสหรือว่าด้วยSME หน้าใหม่ๆอะค่ะ ก็มีเพิ่มขึ้นก็หมายถึงว่าคู่แข่งอะค่ะมีมากขึ้น นี่เราก็สังเกตยอดขายอะค่ะ จากที่ขึ้นขึ้นขึ้นมันก็เริ่มลง ก็แปลว่า เทรนด์มันไม่ได้แล้ว จนกระทั่งมาเจอแบบโครงการ Big Brother เนี่ยแหละค่ะ ได้รับคำแนะนำแล้วกับจากพี่ๆอะค่ะ แล้วก็commentator ต่างๆอะค่ะ ช่วยกันให้คำแนะนำว่าเออเนี่ยเราอะเก่งด้านนี้ เรา strong ด้านนี้ จุดอ่อนเราด้านนี้ เราต้องปรับปรุงด้านนี้ จริงๆวันตั้งแต่วันที่เข้า Big Brother รุ่น 5 นะคะ จนกระทั่งปัจจุบันนะคะแต่ว่าจริงๆ แล้วเราไม่ได้คาดหวังให้มันโตขึ้นด้วยซ้ำนะ แต่ปรากฏว่าการทำ branding แล้วก็ขายออนไลน์อย่างเดียวของเราเนี่ยค่ะ มันทำให้ยอดขายมันแบบมันโตขึ้น แม้ว่ามันจะไม่ได้เยอะมากค่ะ แต่มันก็เติบโตในช่วงภาวะโควิด ซึ่งทุกคนก็รู้ดีอยู่ว่ามันแบบมันก็ยากอะค่ะ